สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมีเก็บบอล คลิปนี้ผมก็มีคอมเมนต์ที่น่าสนใจนะครับ หลังจากที่ชาวอาเซียนได้รู้ว่าอันดับฟีฟ่าแรงกิ้งของไทยเนี่ยขยับขึ้นไปเป็นอันดับที่ 96 ซึ่งผมจะมีคอมเมนต์จากทั้งเพจของอาเซียน และเพจจากทางฝั่งเวียดนาม เดี๋ยวเรามาเริ่มจากเพจอาเซียนกันก่อนนะครับ คอมเมนต์แรกเป็นของชาวอินโดนีเซียเขากล่าวว่า ยินดีด้วยกับไทยแลนด์ พวกคุณมีกลยุทธ์ที่ดีในการได้คะแนนจากฟีฟ่าเดย์ชนาทิพย์ Man of the Match แล้วก็แนบอีโมจิอธิษฐานบวกกับอีโมจิไฟลุกนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับยังเป็นของชาวอินโด โดยเขาคนนี้นะครับเข้ามาแท็กสมาคมฟุตบอลมาเลเซีย แล้วก็สมาคมฟุตบอลอินโด แล้วเขาก็พิมพ์ว่าสมาคมฟุตบอลมาเลเซีย คงกำลังคิดจะจัดทัวร์นาเมนต์ตลกๆ เพื่อไล่ตามสมาคมฟุตบอลอินโด แล้วก็แนบอีโมจิขำมา 3 อัน คอมเมนต์ต่อมานะครับยังเป็นของชาวอินโดเขากล่าวว่า The Father of Dragon ก็คืออันนี้เนี่ยเข้ามาล้อมุกของ Game of Thrones นะฮะ คอมเมนต์ต่อมายังเป็นของชาวอินโดนะฮะ โดยเขากล่าวว่าเป้าหมายหลักคือการได้ไปเล่นฟุตบอลโลกและเอเชียนคัพ ranking จะมีประโยชน์อะไร แล้วก็ใส่อีโมจิแลบลิ้นเข้ามาด้วยนะครับ ซึ่งผมอยากจะตอบกลับคอมเมนต์นี้มากเลยว่า เดี๋ยวอินโดก็รู้ครับว่ามันมีประโยชน์ยังไง คือตอนนี้นะครับตัวของอินโดเองเนี่ยกำลังสุ่มเสี่ยงนะฮะที่จะหล่นกลับไปอยู่โถ 4 แล้วถ้ารายการหน้า ถ้าเกิดจับพลัดจับผลูนะฮะไม่เจอทีมจากอาเซียนเลย ถึงตอนนั้นแหละครับ บอกได้คำเดียวเลยว่า โชคดีนะ มหามิตร คอมเมนต์ต่อมานะครับก็ยังเป็นของชาวอินโดเขากล่าวว่า ต้องยอมรับว่าไทยแลนด์ยิ่งใหญ่อย่างแท้จริง ส่วนอินโดนีเซียแตกต่างออกไป แต่อินโดนีเซียจะแซงไทยในอีกไม่กี่วันข้างหน้า คอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวลาวเขากล่าวว่า Thailand up skill น่าจะหมายถึงไทยแลนด์กำลังพัฒนาขึ้นนะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับเป็นของชาวอินโด คนนี้เขาเข้ามาประชดนะฮะ โดยบอกว่าต่อสัญญาชินแทยังตลอดชีพ แล้วก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นะฮะ โดยถามว่านี่จริงจังหรือล้อเล่น เจ้าของเมนต์เลยมาตอบกลับว่าล้อเล่นสิพวก คอมเมนต์ต่อมานะครับเป็นของชาวอินโดนีเซียเขากล่าวว่าอินโดต้องชนะจีนแล้วจะแซงเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาก็ยังเป็นของชาวอินโดนะฮะเขากล่าวว่าเดือนหน้าเราจะเจอญี่ปุ่นกับซาอุ การจะได้แต้มเป็นเรื่องยาก คอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวอินโดนะฮะ โดยเขาบอกว่าถ้าอินโดไม่ถูกแบน ฉันคิดว่าตอนนี้แต้มคงไม่ห่างมาก อันนี้ผมขอแทรกนิดนึงนะครับ คือตอนปี 2015 นะครับ อินโดนีเซียเนี่ยเคยโดนฟีฟ่าแบนครับ หลังจากพบว่ารัฐบาลของพวกเขานะฮะเข้ามาแทรกแซงสมาคมฟุตบอล ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยอินโดจะมีปัญหาเรื่องการแบ่ง2ขั้วครับ ซึ่งมันส่งผลกระทบทั้งการแยกลีกกันเตะ และการปล่อยตัวนักเตะนะครับให้มาเล่นกับทีมชาติ จนกระทรวงกีฬาของอินโดเนี่ยต้องเข้าไปแทรกแซง แต่กลายเป็นว่าการแทรกแซงนี้นะครับมันขัดต่อกฎของฟีฟ่าเลยส่งผลให้อินโดนีเซียเนี่ยโดนแบนจากการแข่งขันระดับนานาชาติ ซึ่งรวมไปถึงรายการคัดบอลโลกในสมัยนั้นด้วยนะครับ ซึ่งพวกเขาเนี่ยโดนแบนอยู่ 1 ปี คอมเมนต์ต่อมานะครับเป็นของชาวอินโดเขากล่าวว่าไม่ช้าก็เร็ว อินโดนีเซียจะไล่ตามทัน คอมเมนต์ต่อมาเป็นของคนไทยนะครับเขาเข้ามาตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับฟุตบอลเวียดนาม คนอินโดเลยเข้ามาตอบกลับว่าเวียดนามก็เหมือนแมนยูพวกเขากำลังสูญเสียกระดูกสันหลัง คนเวียดนามคนแรกนะครับเลยเข้ามาต่อความเห็นว่าเรากำลังรอให้มีนักเตะบราซิล 22 คนมาเล่นให้กับเรา แล้วก็ใส่อิโมจิยิ้มกลับหัวมาด้วยนะครับก็คืออารมณ์แบบหดหู่ใจเพราะล้ออินโดนีเซียไว้เยอะนะฮะคือตอนนี้นะครับทางสมาคมเวียดนามเนี่ยมีข่าวว่ากำลังจะโอนนักเตะบราซิลเพิ่มอีกหนึ่งคน ซึ่งคนนี้จะมีชื่อว่าโจวานนี่แมกโนเป็นกองหน้าชาวบราซิลนะครับที่เล่นอยู่ในลีกเวียดนามมาแล้ว 5 ปี ซึ่งมันทำให้เขาเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะขอสัญชาติเวียดนาม ซึ่งแมกโนนะครับปัจจุบันอายุ 30 ก่อนหน้านี้นะครับเวียดนามก็เพิ่งโอนสัญชาติกองหน้าบราซิลที่มีชื่อว่าราฟาเอลสัน ซึ่งในกรณีของราฟาเอลสันฮะเขามีอายุ 28 คืออายุกำลังดีเลย คือง่ายๆฮะในตอนนี้เวียดนามเนี่ยกำลังใช้วิธีโอนสัญชาติพวกนักเตะต่างชาตินะครับที่เล่นอยู่ในลีกเวียดนามให้มาเล่นทีมชาติ และนี่ก็คืออนาคตทีมชาติเวียดนามยุคใหม่ ที่ตอนนี้นะฮะแฟนบอลเวียดนามจำนวนไม่น้อยนะฮะต้องย้ำว่าจำนวนไม่น้อยกำลังหดหู่ใจ อ่ะคนเวียดนามคนที่2นะครับได้เข้ามาต่อความเห็นในเรื่องที่บอกว่าเกิดอะไรขึ้นกับฟุตบอลเวียดนามนะครับโดยคนนี้เขาบอกว่าผู้เล่นเวียดนามกำลังสูญเสียแรงจูงใจในการแข่งขัน และมันหมดหวังสำหรับทีมชาติรุ่นต่อไป ซึ่งเวียดนามจะยังคงล้มเหลวต่อไป เวียดนามคนที่3นะครับเข้ามาให้ความเห็นเพิ่มเติมว่า นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับฟุตบอลเวียดนาม เมื่อปาฏิหาริย์ได้หมดไป ได้โปรด move on เราจะกลับมาคุยเรื่องนี้กันใหม่ในวันข้างหน้า คอมเมนต์ต่อมานะครับในเรื่องของ ranking คอมเมนต์นี้เป็นของชาวอินโดนีเซียเขากล่าวว่าไทยแลนด์จะกลายเป็นขนมกรุบถ้าได้ผ่านมาเล่นรอบ 3 ในกลุ่ม C ก็คือในกลุ่มที่อินโดเตะอยู่ตอนนี้นะครับคอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวอินโดเขากล่าวว่าไทยและเวียดนามเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมคำทักทายจากอินโดคอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวอินโดนีเซียเขากล่าวว่าพวกเราอินโดนีเซียจะเน้นไปที่การแข่งขันบอลโลกและเอเชียนคัพเราจะใช้ผู้เล่นอายุต่ำกว่า 20 ปีในการเข้าแข่งขัน AFF แน่นอนว่าเยนเรเว่นอาคารกาก้าและนักเตะคนอื่นที่อายุต่ำกว่า 20 จะได้ลงเล่นในวันที่ 24 ธันวาคมนี้ ก็คือวันที่รายการ AFF เตะนะครับคอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวอินโดนีเซียเขากล่าวว่าเนเธอร์แลนด์ทีม E จะอยู่อันดับที่ 80 หลังได้ผ่านเข้ารอบ 4 ฟุตบอลโลกคอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวอินโดนีเซียเขากล่าวว่าทุกวันนี้เวียดนามคือตัวตลกแล้วก็ใส่อิโมจิขำคอมเมนต์ต่อมาก็ยังเป็นของชาวอินโดนะฮะเขากล่าวว่าใช่ไทยแลนด์คือประเทศที่ดีที่สุดในอาเซียนและอินโดนีเซียกำลังไล่ตามมาคอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวอินโดนีเซียกล่าวว่าอินโดนีเซียอยู่อันดับ 130 เลยเหรอคอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวอินโดนะฮะเขากล่าวว่าได้ที่ 3 แล้วก็ใส่อิโมจิหนาวบวกกับไฟลุกอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนจากทางเพจอาเซียนนะครับก็จะสังเกตได้ว่าช่วงนี้ชาวอินโดเนี่ยจะคอมเมนต์มากกว่าประเทศอื่นทำให้คอมเมนต์ส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นของชาวอินโดนะครับซึ่ง ในเรื่องของอันดับฟีฟ่าแรงกิ้งนี้นะฮะทางสื่อเวียดนามเนี่ยก็ได้มีการลงข่าวเหมือนกันโดยเขาพาดหัวว่าทีมเวียดนามยังคงตามหลังไทยอยู่มากผลเสมออินเดียในฟีฟ่าเดย์ทำให้เวียดนามหล่นมา3อันดับติดลบ 0.27 คะแนนอินโดนีเซียก็โดนหัก 5.32 คะแนนเช่นกันหลังเสมอบาเรนและแพ้จีนทำให้หล่นไปอยู่อันดับที่ 130 ขณะเดียวกันไทยที่จัดรายการ Kings Cup ในบ้านได้เพิ่มมา 8.7 คะแนนทำให้ขยับขึ้น 4 อันดับขึ้นไปอยู่อันดับที่ 96 ในการจัดฟีฟ่าแรงกิ้งถือเป็นอันดับสูงที่สุดของไทยในรอบ 16 ปีนำหน้าเวียดนามอยู่ถึง 23 อันดับซึ่งเรื่องนี้นะฮะก็มีชาวเวียดนามเนี่ยออกมาแสดงความเห็นกันพอสมควรครับโดยคอมเมนต์แรกกล่าวว่าอย่าสนใจอดีตให้พูดถึงปัจจุบันจริงๆแล้วเวียดนามอยู่อันดับที่ 200 ก็คือประชดนะครับเลยมีคนมาต่อความเห็นว่าน่าจะสัก 199 มากกว่าคอมเมนต์ต่อมาครับนี่คือผลงานของโค้ชทุซิเย่แล้วก็มีคนมาต่อความเห็นนะฮะโดยบอกว่ายังโทษทุซิเย่อยู่อีกเหรอสงสัยคนพวกนี้ไม่ค่อยได้ดูบอลคอมเมนต์ต่อมาครับจากอันดับตอนนี้ไทยอยู่ระดับเดียวกับอินโดส่วนเวียดนามอยู่ระดับเดียวกับลาวคอมเมนต์ต่อมาไทยเก่งกว่าเวียดนามเยอะแล้วก็มีคนมาต่อความเห็นนะฮะโดยบอกว่าไทยมีการฝึกซ้อมที่หนักส่วนเวียดนามเน้นแต่ชื่อเสียงเงินทองและสาวๆไม่มีแรงจูงใจในการฝึกซ้อมอีกต่อไปคอมเมนต์ต่อมาครับตั้งแต่ไทยได้โค้ชคนนี้เข้ามาอันดับของไทยก็สูงขึ้นเรื่อยๆคอมเมนต์ต่อมาเนี่ยค่อนข้างจะยาวหน่อยนะฮะแต่ลองมาฟังกันดูครับเพราะว่าเขาวิเคราะห์ได้น่าสนใจโดยเขาบอกว่าในยุค 90 ทั้งโลกเล่นระบบ 4-4-2 เวียดนามก็เล่นระบบ 4-4-2 เหมือนกันแต่การคัดลอกของเวียดนามทำได้ไม่ดีกล่าวคือพื้นที่ระหว่างฟูลแบ็กและเซนเตอร์จะเปิดช่องทุกครั้งที่ไทยเจาะพื้นที่ตรงนี้มันจะได้ผลทุกครั้งก็คือเขาจะบอกว่าการยืนตำแหน่งระหว่างแบ็กกับเซนเตอร์นะครับมันจะมีช่องว่างให้เราเนี่ยได้แทงทะลุช่องตลอดอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วเขาก็พูดต่อว่าสมัยนายปาร์คเขาใช้ระบบ 3-4-3 ทำให้มีกองหลัง 3 คนและปีกจะลงมาเล่นต่ำมันไม่เพียงแต่ช่วยปิดช่องว่างนี้แต่ยังสร้างรูปแบบการเล่นแบบสามเหลี่ยมทำให้การถ่ายเทบอลทำได้ดีกวางไห่จึงเล่นได้อย่างมีอิสระทำให้เวียดนามตอนนั้นมีจุดเด่นอยู่ที่เกมรับในอาเซียนมีแค่ไทยทีมเดียวที่สามารถเจาะเกมรับตรงนี้ได้ส่วนทีมอื่นไม่มีสมัยทุซิเย่ก็เล่นแบบ 3-4-3 แต่แทนที่จะให้ปีกเล่นต่ำเหมือนยุคนายปาร์คเขากลับให้ปีกยืนในแผน 3-2-4-1 มันไม่มีตำแหน่งที่จะให้กวางไห่ได้เป็นตัวฟรีจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงเห็นฮงดึกและฮุงดุงได้ลงสนามแนวรับ4คนที่มีปัญหาอยู่แล้วกลับถูกให้ลดเหลือ3คนกองกลางและกองหลังจึงรับภาระหนักเกินไปแน่นอนว่าไม่มีระบบการเล่นอะไรที่สมบูรณ์แบบต่อให้เวียดนามใช้ผู้เล่นกองหลัง10คนก็ไม่สามารถเก็บคลีนชีตจากอาร์เจนตินาได้นายปาร์คเคยกล่าวว่าคนเวียดนามรักแต่ชัยชนะเท่านั้นแต่ไม่มีความรู้เรื่องการดูฟุตบอลให้เป็นคนเวียดนามรู้จักแต่ฮาลันแต่ไม่รู้จักวอลเกอร์หรือโรดี้ซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วนะฮะเขาร่ายยาวกว่านี้นะครับแต่นี่ผมสรุปย่อมาคร่าวๆนะครับไปที่คอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่า ตอนที่นำไทยและอินโด ช่วงนั้นเรียกว่าช่วงเวลาแห่งปาฏิหาริย์แล้วก็ใส่อีโมจิยิ้มเข้ามาด้วยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ ไทยกำลังกลับไปยิ่งใหญ่เหมือนในอดีต ส่วนเวียดนามวุ่นวายตลอดกาลทำไมถึงต้องเปรียบเทียบให้เหนื่อย คอมเมนต์ต่อมา อันดับจะสำคัญก็ต่อเมื่ออยู่เหนือไทย หากไม่ใช่ ทุกคนจะไม่สนใจอันดับอีกต่อไป นี่ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนจากทางเวียดนามนะฮะ หลังจากที่พวกเขาได้เห็นอันดับฟีฟ่าแรงกิ้งซึ่งทั้งสื่อและแฟนบอลเวียดนามเนี่ยกำลังท้อแท้นะฮะ เพราะว่าเป้าหมายของพวกเขาที่อยากจะแซงไทยเนี่ย แต่กลับกลายเป็นว่าตอนนี้นะครับ มันตามหลังไทยไปถึง 23 อันดับแล้วนะฮะ ซึ่งในส่วนของทีมชาติเวียดนามตอนนี้ หลังจากพวกเขาเสมออินเดียในแมตช์อุ่นเครื่องล่าสุดนะครับ ทาง VFF หรือว่าสมาคมฟุตบอลเวียดนามนะครับ ก็ได้มีการเรียกคิมซังซิกเนี่ยเข้าไปคุย ซึ่งคิมซังซิกนะฮะก็ได้รายงานถึงปัญหาและก็ข้อจำกัด โดยเขาเน้นย้ำว่าในรายการ AFF ที่กำลังจะมาถึงเนี่ยนะครับเขาจะทำผลงานให้ดีที่สุด ซึ่งมันรวมไปถึงการเพิ่มแมตช์ที่จะชนะมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเจอกับอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ ลาว หรือพม่า ซึ่งอยู่ในกลุ่ม B กับเวียดนามนะฮะ นี่จึงเป็นสาเหตุว่าทำไมเวียดนามนะฮะถึงจะไปเก็บตัวที่เกาหลี ตั้งแต่วันที่ 21 พฤศจิกา ซึ่งมันกลายเป็นว่าการไปเก็บตัวเพื่อรายการ AFF ครั้งนี้นะฮะจะมีผลต่อโปรแกรมลีกของบ้านพวกเขาแน่นอน สรุปก็คือตอนนี้เวียดนามเนี่ยต้องการจะกู้ศรัทธาทีมชาตินะครับจนไม่สนใจลีก ในส่วนของไทยครับ ตอนนี้เราอยู่อันดับที่ 96 ของโลกทำให้ตอนนี้เนี่ยเรากลับขึ้นมาอยู่ในโถ 2 ซึ่งโปรแกรมที่เหลือตลอดปีนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการอุ่นเครื่องกับเลบานอน หรือว่ากับทีมใหม่ที่จะเข้ามาแทนเยเมนนะฮะรวมไปถึงรายการ AFF อย่างน้อยเมื่อจบโปรแกรมพวกนี้นะฮะเมื่อหักลบคะแนนแล้ว ผมก็อยากให้เราเนี่ยมีคะแนนบวกเพิ่ม จะเพิ่มมากเพิ่มน้อยก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปว่ากันต่อในรายการเอเชียนคัพซึ่งในรายการนั้นเนี่ยผมคิดว่าทางอิชิอิเนี่ยน่าจะส่งชุด full team ไป ซึ่งตอนนี้นะครับสื่อไทยหลายเจ้าเนี่ยก็มีการเริ่มพูดถึงแล้วว่า จริง ๆ แล้วอันดับฟีฟ่าแรงกิ้งของเรานะครับถ้าเกิดเราวางแผนและทำผลงานได้ดี อาจขึ้นไปถึงอันดับที่ 80 ส่วนในมุมมองผมนะฮะอย่างน้อยเนี่ยขอรักษาตำแหน่งในโถ 2 เอาไว้ก่อน ส่วนที่เหลือจะเป็นยังไง ขอให้มันเป็นไปแบบมีอนาคตและยั่งยืน เอาจริง ๆ ตอนนี้นะครับในส่วนของอนาคตเนี่ยดูแล้วก็เริ่มดูดีขึ้นนะฮะอย่างในชุด U20 อันนี้ต้องบอกเลยว่ามีพัฒนาการในเชิงบวกนะครับส่วนชุด U17 ที่กำลังจะเตะรายการเอเชียในอีกไม่กี่วันนี้นะฮะก็เป็นชุดที่น่าจับตามองไหนยังมีเหล่าลูกครึ่งนะฮะที่น่าสนใจอีกหลายคนเลย ซึ่งบางคนเนี่ยต้องรอดูนะฮะว่าพวกเขาเนี่ยจะตอบรับทีมชาติไทยเมื่อไหร่ แต่ที่แน่ ๆ ในตอนนี้นะครับการที่อันดับของเราขยับขึ้นมาเหนือกว่าอันดับ 100 มันจะทำให้การขอ work permit ของนักเตะไทยที่จะไปเล่นในยุโรปนะครับมันง่ายขึ้น ซึ่งการทำอันดับ FIFA Ranking ให้สูงเนี่ยมันก็ยังจะช่วยดึงดูดนักเตะลูกครึ่งเหล่านี้นะฮะให้สนใจทีมชาติไทยมากขึ้นอ่ะแน่นอนครับในอนาคตเนี่ยเราก็จะมีตัวเลือกสำหรับทีมชาติมากขึ้น ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับมันก็จะเป็นผลดีต่อทีมชาติไทยในอนาคตในระยะยาว และนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย เอาไว้เจอกันต่อในคลิปต่อไปฮะ แล้วพบกัน สวัสดีครับ บายครับ